สวัสดีครับท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับได้กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเองวันนี้ผมมีนิทานเซนสั้นๆแต่ลึกซึ้งกินใจที่จะทำให้เราได้ฉุกคิดถึงสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนั่นคือนิทานเซนเรื่องดวงจันทร์มิอาจขโมยได้ นิทานเซนเรื่องดวงจันทร์มิอาจขโมยได้ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีปรมาจารย์เซนชื่อเลียวคัง ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติและความสงบ แต่แล้ววันหนึ่งมีโจรย่องเข้ามาในกระท่อมของท่าน หวังจะขโมยข้าวของ แต่สิ่งที่โจรพบคือความว่างเปล่าไม่มีอะไรให้ขโมยเลย พอดีในเวลาเดียวกันนั้นท่านเลียวคังได้กลับมาที่กระท่อมและได้เห็นโจร ท่านไม่ได้โกรธแค้นเลยแม้แต่น้อย แต่ท่านกลับพูดขึ้นว่า โอ้เจ้าเดินทางมาไกล เพื่อมาหาข้าใช่ไหม และเจ้าไม่ควรกลับไปมือเปล่า โปรดนำเสื้อผ้าของข้าไปเป็นของขวัญด้วยเถิด โจรผู้นั้นงุนงงอย่างมาก แต่ก็รับเสื้อผ้าแล้วก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว ท่านเหลียวคังนั่งเปลือยกาย มองดูดวงจันทร์ยามค่ำคืน แล้วรำพึงกับตัวเองว่า น่าสงสารจัง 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 ข้าอยากจะมอบดวงจันทร์อันงดงามนี้ให้เขาเหลือเกินจริงๆ ท่านผู้ฟังครับเรื่องสั้นๆแค่นี้ แต่มันแฝงไปด้วยบทเรียนอันลึกซึ้งหลายอย่างเลยครับเช่นหนึ่งความเมตตาที่บริสุทธิ์ท่านเลียวคังไม่ได้แสดงความโกรธแค้นเลยแต่กลับเลือกที่จะให้แทนที่จะเป็นผู้เสียหายเขากลับเป็นผู้ให้ สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่าความเมตตาที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสถานะใด แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่เราเลือกจะให้ ดังที่พระพุทธเจ้าสอนว่า จงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธชนะคนชั่วด้วยความดีการตอบโต้ด้วยความเมตตา เป็นการยกระดับจิตใจให้เหนือกว่าความโกรธ สอง การปล่อยวางและไม่ยึดติด การที่ท่านเหลียวคังไม่มีอะไรจะให้ขโมย แสดงถึงชีวิตที่ท่านไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของ ท่านรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครองเมื่อท่านเสียสละผ้า ท่านก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยนี่คือการแสดงให้เห็นถึงการปล่อยวางอย่างแท้จริง สาม คุณค่าที่แท้จริงคือดวงจันทร์ที่ไม่อาจขโมยได้ คำพูดสุดท้ายของท่านเลียวคัง ข้าอยากจะมอบดวงจันทร์อันงดงามนี้ให้เขาจริงๆ นั่นทรงพลังมาก ดวงจันทร์ในที่นี้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือความสงบ ความงดงามของธรรมชาติ จิตใจที่บริสุทธิ์ หรือแม้กระทั่งความสุขภายในของเราเอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเป็น หรือรู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่เรามี และที่สำคัญคือไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ธรรมะบางอย่างก็เช่นกัน เช่น สติ สมาธิ เมตตา หรือความสงบ เป็นของที่ไม่มีใครขโมยจากเราได้นะครับ เมื่อเรามีธรรมะในใจ ก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาช่วงชิง เพราะมันเป็นสมบัติภายในของเราอย่างแท้จริง แล้วเราจะนำแนวคิดเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้อย่างไรบ้างล่ะครับ อย่างเช่นหนึ่ง ฝึกเป็นผู้ให้ ลองมองหาโอกาสเล็กๆ ในแต่ละวันที่จะช่วยเหลือผู้อื่น หรือแบ่งปันสิ่งดีๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองแล้วครับ แค่รอยยิ้ม คำพูดให้กำลังใจ หรือการรับฟัง ก็เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจะนำมาซึ่งความสุขทางใจ ดังที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ย่อมเกิดผลดีทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ สอง ลดการยึดติดกับวัตถุ ถามตัวเองดูว่าเรายึดติดกับสิ่งของมากเกินไปหรือเปล่า ลองฝึกปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ให้คุณค่ากับประสบการณ์ดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดี และความสุขทางใจ มากกว่าสิ่งของนอกกาย เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากคือดวงจันทร์ที่แท้จริงในชีวิตเรา สาม ชื่นชมดวงจันทร์รอบตัวเรา ลองใช้เวลาเงียบๆ สังเกตความงดงามรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ความรักจากคนรอบข้าง หรือความสงบในจิตใจของเรา สิ่งเหล่านี้มีอยู่เสมอ และไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ มันคือดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่เราเปิดใจมองเห็น นิทานเซนเรื่องดวงจันทร์มิอาจขโมยได้ สอนให้เราเห็นว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งของ แต่คือการมีจิตใจที่เมตตา การรู้จักปล่อยวาง การมองเห็นคุณค่าที่ไม่อาจถูกพรากไปได้ เหมือนดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ไม่มีใครขโมยมันไปได้ ท่านผู้ฟังครับ เราทุกคนก็มีดวงจันทร์ในใจของเราเช่นกันครับ ลองใช้เวลาคิดดูนะครับว่าดวงจันทร์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า ผู้มีน้อยย่อมให้น้อยได้ ผู้ไร้สิ่งของกลับให้อย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี